ความสัมพันธ์แบบ พี พี สำหรับผมอะผมผมมี พี พี คนเดียว คนที่เข้าใจเข้าใจเราและผ่านการเดินทางที่ที่มันพิเศษ มากขนาดนี้แล้วมันเลยทำให้เหมือนกับว่าจริงๆแล้วสำหรับผมทั้งตัวเราใน part ของคนคนหนึ่งกับตัวเราใน part ของการทำงานตรงนี้บวกกับตัวเราในฐานะของคนที่มากกว่าเป็นแค่เพื่อนหมายความว่าเราเขาเข้าใจสิ่งที่เราคิดเข้าใจ perspective ของเราเข้าใจมุมมองของเราอะไรเงี้ยเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดของเราอะไรเงี้ยพอเขาสนิทกับที่บ้านผมมากอะไรเงี้ยเขาเขาก็จะแบบไปมาที่บ้านผมพ่อผมก็จะบอกว่าเขาเป็นเหมือนลูกของป๊าป๊าอีกคนนึงอะไรเงี้ยความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันมีเขาคนเดียวอะไรเงี้ยที่เราแบบโอ้มันมันดูบังเอิญไปหมดเลยในแต่หลายๆ aspect ที่สุดท้ายแล้วเราอยู่ใกล้กันมากเราสนิทกันมากเขาเข้าใจเราไปหมดแล้วเราก็ร่วมเดินทางเติบโตมาตั้งแต่วันนั้นอะไรเงี้ยจนมาถึงวันนี้
นี่แหละฮะเพราะฉะนั้นป้าย
ถามจริงกิ้นทำไมรู้เยอะขนาดนี้เราส่งแบบสาวเยอะไหมตอนมัธยมหรือว่าอะไรมันยังไง
ไม่มีไม่มี ส่งพีพีคนเดียวตอนมัธยม
เขาตามส่งด้วยเหรอถามจริงตอนเจอกันเขาแบบว่ามีแบบ
เจอกันวันแรก
พี่เราไปส่งบ้านอะไรเงี้ย
เจอวันแรกใช้ผมไปส่งบ้านแล้วอะ
ถูก
เอาแบบจริงๆเลยนะ
เอาจริงๆเลยอ่ะพี่ขอความจริง
เอาจริงๆคือคือพีพีกฤษฏ์
อ่า
เพราะว่าเพราะว่า <coughs> เราก็จะได้อัปเดตจริงๆแล้วมันก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าว่าแต่ละวันใครไปไหนอะ
ครับ
ผมไปไหนเขาก็จะรู้
อืม
เขาไปไหนผมก็จะรู้แต่หมายถึงว่ามันเหมือนแบบเรายังไม่เห็นภาพอะ
อ่า อ๋อ
เราก็ต้องไปดูว่า ว่าเออ <laughs> มันมันทำอะไรเป็นยังไงวะวันเนี้ย
อ่าอัปเดตหน่อยอัปเดตหน่อย
แบบขอไปโอเคแวบนึงหรือไปดู story แบบมัน อะไรอย่างเงี้ยแบบสักนิดหนึ่งก็เอาโอเคมันอยู่นั่นแหละแล้วก็เอาผ่านไป
อ่า
เรามีพีพีคนเดียวเราไม่เอาละเราเหนื่อยละไม่ใช่เหนื่อยละเอาจริง
เฮ้ย คนเดียวเท่ากับ
โอ้โห คัดเลยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง <laughs> หยุดก่อนเลย